วัดเกาะลอย ศรีราชา วัดเกาะลอยเป็นวัดที่ตั้งอยู่ตำบลศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วัดตั้งอยู่บนเกาะซึ่งมีขนาดเพียง สาม ไร่ เชื่อมโดยสะพานข้ามยาวประมาณ ห้าร้อย เมตร ชื่อว่าสะพานเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี บนเกาะยังมีสวนสาธารณะและสวนเต่าตนุ วัดเกาะลอย หรือวัดเกาะลอยศรีมหาราชา ประวัติสร้างไม่แน่ชัด แต่มาปรากฏตามบันทึกว่าเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ขณะดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนะพระบรมราชเทวี ได้เสด็จแปรพระราชฐานประทับ ณ พระตำหนักศรีมหาราชา ระหว่างประทับอยู่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาที่ศรีมหาราชาหลายวาระ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลขออาราธนาพระสงฆ์มาจำพรรษาอยู่ ณ วัดเกาะลอย และได้โปรดเกล้าให้จัดเสนาสนะขึ้นที่วัดเกาะลอยเป็นที่พำนักสงฆ์ และนี่แหละครับคือ